กับเรานะครับล้างมือบ่อยๆใส่แมสตลอดนะครับตามกันต่อครับยก2ครับมังกรเหล็กกางเกงสีแดงนะครับ ลูกหลานจากนครศรีธรรมราชนะครับส่วนน้ำเงินนี่เป็นจอมฝีมืออีกคนหนึ่งครับจากฉะเชิงเทราโอ้โหล็อกมาดูคีบครับดูจังหวะการมัดครับพี่ลี
นี่แหละครับมาแล้วครับทางด้านของมังกรเหล็ก ว่ากันว่าโอ้โหวงในนี่เหนียวนึบนะครับแต่วันนี้ก็ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับเพราะว่าขุนไกรเองนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันจังหวะการไล่แขนวงในเรียกว่าชกได้ทั้งนอกทั้งในนะครับแล้วก็เปิดเกมเข้าหาโอ้โหแข้งขวาแน่นๆหนาวแล้วครับตอนนี้เบียดดูสู้กันแล้วครับวงในมาดูวงในนะครับจังหวะจะล็อกนะครับแต่ว่าขุนไกรนี่คอยล็อกแขนเอาไว้ไล่แขนเอาไว้นะครับยังตีไม่ถนัดครับ
โอ้โหดูครับมา ทั้งฝ่ายแดงมังกรเหล็กฝ่ายน้ำเงินขุนไกรครับมาดูหลักเหลี่ยมการออกอาวุธมาวงในการสู้แขนไล่แขนนี่โอ้มันแบบมวยค่าตัวเงินหลายหมื่นเลยครับนี่ครับที่เขาบอกว่าอนาคตมวยเอก โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับชุดนี้แม่ผมมองไว้ว่าอนาคตนี่แชมเปี้ยนรุ่น105ปอนด์หรือโตขึ้นไปหน่อย108ปอนด์ของ True for You มวยมันวันศุกร์นี่ไม่น่าจะไกลเกินเอื้อมครับคุณออส
ถือว่าเป็นมวยที่เก่งตั้งแต่เด็กทั้งคู่นะครับ มังกรเหล็กนี่ก็หาตัวจับยากครับขุนไกรนี่ก็จอมฝีมือเลยนะครับ วันนี้มาดูครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ ตีได้ไหมครับแหมมีลูกขวางมีลูกป้ายด้วยครับแต่ยังไม่ยกยังไม่เสียบนะครับ กรรมการเล็งแล้วครับเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ชัดเจนก็แยกทั้งคู่มากลางเวทีครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับวงนอกเนี่ยดูว่าทางด้านของขุนไกรนี่จะได้เปรียบนะครับมีแข้งขวาสวยๆนะครับแต่วงในอยู่กับทางด้านของมังกรเหล็กอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นี่โอ้โหถือว่าขุนไกรก็แก้เกมมาดีนะครับปล้ำได้ล็อกได้แต่ยังตีไม่ได้นะครับทางด้านของมังกรเหล็กดูการขวางการกันนะครับโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องจริงๆทางด้านของขุนไกร
วงในครับแหมแต่ว่ามันนี่ครับแหมมันยัง จับยังไม่เหมาะเหม็งเท่าไหร่ครับเอาบิดบิดโอ้แข้งขวาครับถีบไว้สวนด้วยหมัด ทั้งคู่นี่ หมายมั่นปั้นมือเลยครับว่าจะทำผลงานให้ดีครับเพื่อจะมีเข็มขัดคาดเอวในอนาคตใกล้โอ้โหดูจังหวะล็อกและตีของมังกรเหล็กครับ ใกล้ๆครับแกจับใกล้ๆแล้วก็เด้งตีโชว์เลยครับ
เรียกว่าพอเริ่มตีได้นี่โอ้โหดูแข็งแรงเลยนะครับทางด้านของมังกรเหล็กมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับอาชีพเลยนะครับวงในล้วนๆนะครับมังกรเหล็กนี่วันนี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าดูแล้วทางด้านของนี่แหละครับโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมลงไปอีกครับ
แต่ทางทีมงานฝั่งขุนไกรบอกว่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆเพิ่งยก2มาดูแล้วเครื่องยังไม่ติดดีครับไฟน้ำเงิน เปิดเกมเดินเข้าไปทักทายในช่วงปลายยกที่2นะครับ คู่นี้ เปิดหัว คู่แรก หมดยกที่2พักคู่เดียวครับ
แต่อะไรก็ยังเป็นไปได้หมดนะครับเหลืออีก3ยกยกนี้เป็นเพียงยกที่3เท่านั้นเองครับ
เอาละครับยกที่3นะครับแต่ว่าเป็นยกที่พิเศษอีกยกหนึ่งนะครับเพราะว่าเงินอัดฉีดนี่มาแล้วนะครับ 50,000 บาทให้กับทางด้านของขุนไกรนะครับดูจังหวะการจะล็อกนะครับสู้ด้วยนะครับออกมานี่ยกนี้นี่ออกมาสู้ในเลยเรียกว่าทางด้านของมังกรเหล็กนั้นเข่าอาชีพแต่ว่าขุนไกรก็ไม่กลัวเหมือนกันครับ
นี่ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับบริษัท CP Photon Sale จำกัดนะครับผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ CP Photon คุณภาพระดับ World Class จาก CP พร้อมด้วยบริษัท JT Car Center ครับผู้ผลิตและจำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ 086 355 7893 และต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับบริษัท CP Meiji จำกัดนะครับพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นมเมจิทำให้เราได้มีมวยรอบดีๆมวยรอบใหญ่ๆที่จะทำการแข่งขันในวันนี้ครับขอบพระคุณ CP Meiji ครับ
มาดูยกนี้ยก3นะครับ ผ่านไปครึ่งทางของยกนี้ครับ ขุนไกรก็พยายามจะเดิน เตะหลุดโดนเลยครับแม่จังหวะที่ขุนไกรออกอาวุธเข้านี่โอ้โหเสียงเชียร์ค่อนข้างจะดังครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องพยายามขยับเข้าหาต้องเล่นออกแข้งเยอะๆนะครับเพราะในนี่ดูว่าโอ้โหมังกรเหล็กนั้นแข็งแรงเหลือเกินนะครับจังหวะมัดจังหวะล็อกตีดูครับโอ้โหดูแล้วก็ตีได้ทุกท่าเหมือนกันนะครับมังกรเหล็กนี่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางด้านของขุนไกรนี่จะแก้อย่างไรนะครับโอ้เอาละครับตอนนี้เริ่มจะเดินเบียดบ้างแล้วนะครับเริ่มได้ใจครับมังกรเหล็กดูว่าวงในนี่ได้เปรียบครับ
ตอนนี้ มหาวงใน กรรมการแยกก่อนครับเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าฝ่ายน้ำเงินขุนไกร วงนอกดีครับขุนไกร นี่ครับมาเริ่มขยับเริ่มได้เปรียบขึ้นมาขุนไกร แต่ว่ามังกรเหล็กโอ้โหประเภทเลื้อยลัดเลาะคุณน็อตเลื้อยลัดเลาะเลย
เอาหักทิ่มลงไปเลยครับหัวทิ่มเลยนะครับ ลุกขึ้นมาครับ มังกรเหล็กขุนไกรครับเปิดหัววงในยัดเข้าไปครับยัดคืน วัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วนะครับ มังกรเหล็กนี่แม่เมื่อวานเพื่อนร่วมค่ายได้อัดฉีดไปหลายหมื่นเลยครับเดชพระจันทร์ วงในยัดเข้าไปครับแหมมีขวางด้วยครับมีป้ายด้วยครับมังกรเหล็ก
โอ้โหเรียกว่าถ้าปล้ำในไม่ได้นี่ยุ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าขุนไกรเนี่ยแข้งขวาดีนะครับแต่ตอนนี้นี่ถึงตัวตลอดเรียกว่าขุนไกรอยู่ไหนนี่มังกรเหล็กอยู่นั่นเลยนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหเอาเลยครับแข้งขวามาเป็นระยะระยะเหมือนกันครับเอาพอเตะได้ทีนี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับมานอกกับในนอกกับโอ้โห มา มาทำท่าโครงเครงแต่ว่ายัง ตั้งไว้อยู่ครับ กรรมการแยกก่อนครับหมดยกที่3พักครู่เดียวครับ ขอบคุณบริษัทจงไทยเจียนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นกูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดครับยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทองยาดมตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหปล่อยตัวมายก4นี่ทางด้านของมังกรเหล็กนี่เบียดเข้าใส่วิ่งเข้าใส่เลยนะครับแล้วก็พยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวขุนไกรก็พยายามจะไล่แขนแทงสู้วงนอกนี่มีแข้งขวาสวยๆนะครับแล้วก็ดักแทงเอ้าเริ่มจะขวางได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเกมการชกแลกกันเร้าใจเหลือเกินครับคู่นี้
วัดกันเลยนะครับนอกกับในครับวงในเราเห็นแล้วนะครับว่ามังกรเหล็กจังหวะจับจังหวะล็อกนี่น่ากลัวครับส่วนวงนอกขุนไกรก็เตะได้สวยๆครับอยู่ที่ว่าใครจะชกในเกมของตัวเองได้ครับมังกรเหล็กเดินมาแข้งขวา ขุนไกรครับรอเขี่ยล่าง แม่มีเด้งชิงตีก่อนด้วยครับแม่แต่ดูจังหวะจับครับโอ้โหแกล็อกน่ากลัวเอาบิดมาล้มไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับมา นี่แหละครับชุดแบบนี้แหละครับที่ทางทีมงานบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโอ้โห สวยครับมาขุนไกร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทีมงานแดงบอกไม่เป็นไรเอาเดินเข้าไปชวนทะเลาะต่อมามังกรเหล็กมีศอกขุนไกรศอกคืนโอ้โหมาตอนนี้เข้มข้นเหลือเกิน
เอาละครับถีบทีเดียวนี่มอนยันหลักนี่กระเด็นไปเลยนะครับโอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มมาดูชุดนี้นะครับโอ้โห เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเวทีนี่เรียกว่าเร้าใจจริงๆครับตอนนี้
โอ้โหลุ้นกันเลยครับคู่แรกครับเอาละครับมังกรเหล็กเดินตีได้ไหมยัดเข่าไปก่อนครับขุนไกรบิดมาแม่นัวเนียนัวเนียโอ้ใครนี่ฉายได้ชัดเจนชุดใหญ่ๆนี่โอ้โหสบายเลยนะครับช่วงปลายยก4ครับล็อกกรรมการแยกก่อนครับ
นี่นะครับโอ้โหชุดนี้มาอนาคตเลยครับมาตอนนี้มังกรเหล็กติดเข้าไปขุนไกรศอก วงในตีขุนไกรตีตีเอ้ามังกรเหล็กตีโอ้โหคนละเข่าครับพี่อาลี
เอาละครับเรียกว่าใช้เหลี่ยมมาช่วยนะครับทางด้านของขุนไกรแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับวงในนี่ก็ดักแทงสวยๆไล่แขนแทงสวยๆเหมือนกันโอ้โหเอาละครับมังกรเหล็กเดินเข้าไปนี่ตอนนี้นะครับดูว่าขุนไกรนี่จะมั่นใจขยับหลอกล่ออ้อแข้งขวาโอ้โห สวยๆครับแข้งขวานี่ออกเข้าไปนี่เล่นเอาทางด้านของมังกรเหล็กนี่ทำได้จะช้าลงไปเหมือนกันครับ
อ้าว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 หักล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับมังกรเหล็กโอ้คู่นี้นี่ มาไม่รู้ใครหมู่ใครจ่าแล้วครับเหลืออีก10วิยก4ครับยังเดินอยู่มังกรเหล็กขยับหาแม่โดนแข้งไปก่อนวงในยัดเข้าไปวงในตีได้ไหมตีขวางไว้ตีได้ไหมตีโอ้โหคู่นี้ไม่ปรบมือไม่ได้ครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
CP ขอบคุณบริษัท JT Car Center ผู้จำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตโทรไปที่ 086 355 7893 ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์ก็ชิงดำไกลๆนะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของขุนไกรจะดักออกแข้งได้สวยๆเหมือนยกที่4หรือเปล่านะครับเพราะว่ามังกรเหล็กนี่เขาเบียดเขาชนอยู่แล้วนะครับโอ้โหลูกนี้หักทับลงไปอีกครับ
โอ้ เดินติดตัวเลยนะครับมังกรเหล็ก ไม่เว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ห่างนี่ขุนไกรแกมีจังหวะได้คิดครับผลักออกไปแข้งขวายังไม่ถึงครับเอาเกี่ยวได้คืนขวาครับแลกแข้งกันอ้าวดุหมัดมาโอ้ดูวงในครับว่าวงในนี่ถือว่าเป็นโอ้โหไม้เด็ดไม้ตายขุนไกรเอ้าว่าล้มไปอยู่ด้านล่างนะครับมังกรเหล็กอยู่ที่มุมตัวเองด้วยครับกรรมการดึงมางัดมาครับ
นี่แหละครับได้เหลี่ยมช่วยนะครับทางด้านของขุนไกรดูว่าตอนนี้มังกรเหล็กก็ไม่เดินนะครับคงจะมั่นใจแล้วนะครับปล่อยให้ทางด้านของขุนไกรนี่ขยับเข้าไปเวลาก็ยังเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับเอาเลยครับตอนนี้ขวาของขุนไกรจะทำงานได้หรือเปล่านะครับในเวลาที่เหลือครับ
อ้าวมาเริ่มมาเหมือนกันครับขุนไกรโอ้โหนี่ครับต้อง เร่งอีกนิดนึง มาไปเสียจังหวะครับไม่เป็นไรครับเวลายังพอมีอีกเกือบครึ่งยกนะคุณน็อตนะ
ท่องไว้ครับ 150,000 ครับ 150,000 ครับขุนไกรครับ พยายามจะเดินครับออกยังไงดีครับถีบไว้ครับมังกรเหล็ก มังกรเหล็กนี่มาใช้ฝีมือหมัดมา โดนไหมครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ
โอ้เรียกว่าทั้งคู่ก็ทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่นะครับสู้กันอย่างสนุกเร้าใจเหลือเกินนะครับตอนนี้เป็นทางขุนไกรนะครับพยายามขยับเข้าหาเบียดมีหมัดแล้วนะครับทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วครับเพราะว่าดูว่ามังกรเหล็กเองก็จะมั่นใจตอนนี้ไม่ปะทะด้วยแล้วดักเตะดักถีบแล้วก็วนไปรอบๆเวทีคุมเกมเอาไว้ครับ
นี่ครับแต่ว่ายังมีความมุ่งมั่นอยู่นะครับฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหแต่ว่าฝ่ายแดงครับมังกรเหล็ก วันนี้ วางแผนมาดีเลยครับมังกรเหล็ก โอ้โห มาพอเบียดพอปะทะไปแล้วนี่รูปร่างแกสวยครับฝ่ายแดงแต่ว่าขุนไกรนี่ไม่ขี้เหร่เลยนะคุณออสถือว่าเป็นโอ้โหน่าติดตามเหมือนกันครับขุนไกรฝ่ายน้ำเงิน
ไม่ว่าคนแพ้คนชนะวันนี้เชื่อนะครับว่าอนาคตอันใกล้นี่ต้องมีเข็มขัดคาดเอวครับเส้นสองเส้นต้องมีครับชกน่ารักกันแบบนี้ครับ โอ้โหมวย100 ปอนด์ชกกันแบบนี้นี่มวยค่าตัวเงินแสนบางคนนี่โอ้มีเขินเลยครับ
เพราะว่าออกอาวุธแลกกันตั้งแต่ยกแรกๆเลยนะครับแล้วก็อาวุธที่ออกนั้นโอ้โหเรียกว่าไม่แพ้มวยระดับเงินแสนเลยนะครับเชื่อว่าในอนาคตนะครับคู่นี้นี่อย่างที่บอกนะครับน่าจับตาจริงๆ ถ้าไม่หลงเวซะก่อนนี่เข็มขัดแชมป์นี่ไม่น่าจะหนีไปไหนแล้วครับคู่นี้เอาละครับเดี๋ยวเรามาติดตาม การตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
คู่เปิดหัวก็มันตามสไตล์ศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมันวันศุกร์ของเราครับ สนุกเร้าใจทุกนัดจริงๆนะครับสำหรับคู่เปิดหัวคู่แรกครับ นี่คือเสน่ห์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีนะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดสินมาดูการชูมือนะครับ กรรมการรวบรวมไปให้คะแนนครับ ใบสุดท้ายนะครับไปที่มังกรเหล็กสธนพลนะครับหรือสีเสื้อใหม่เปิ้ลนครครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนขุนไกลไกรสิริภพบ็อกซิ่ง